สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาผู้นำโลกครับท่านตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเนี่ยโดยตอนนี้ครับท่านโดนัลด์ทรัมป์นะครับท่านผู้ชมแห่งพรรครีพับลิกันนั้นเนี่ยก็ได้ทำการ comeback กลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรต่อจ้าตอนนี้นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรครับท่านยินดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ย comeback นั่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาลั่นพร้อมทำงานร่วมกันอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมส่งเสริมความเป็นพันธมิตรเพื่อประโยชน์ของประชาชนครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของเฟดครับท่านที่จะมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมอีกหรือไม่นั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมภายในวัน2วันนี้ครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อทีนี้ทีนี้ก็ต้องมาเข้าเรื่องในประเทศต่อนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้ครับท่านสถานการณ์มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะเนี่ยทั้งเรื่องของอะไรวะเนี่ยแพทองธารชินวัตรนายกนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่พาลูกครับท่านพาลูกไปไหนจะเนี่ยพาลูกไปวิ่งเล่นนะครับท่านผู้ชมที่ทำเนียบอะไรประมาณนี้ก็เจอทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นทัวร์สลิมหรือเปล่าออกมาดิ้นไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนี่มันใช่สถานที่วิ่งเล่นหรือไม่อะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ชาวเน็ตก็ไปแห่ขุดนะครับท่านสมัยประยุทธ์นั้นมันยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยได้มีการเตะบอลนะครับท่านผู้ชมได้มีการขี่มอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อะไรวะเวียนไปเวียนมาอยู่ในทำเนียบอะไรประมาณนี้แล้วมาตรฐานมันจะต่างกันไหมจ๊ะเนี่ยเฮ้ยเราไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็บางส่วนนะเนี่ยก็อ่านใจอิงนะครับท่านเนี่ยรู้หรือเปล่าสาเหตุที่เขาต้องพาลูกนะเนี่ยมาวิ่งเล่นในทำเนียบเพราะอะไรเหรอจ๊ะพี่บอกผมมาหน่อยนะเพราะอนาคตข้างหน้าจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีไงนั่นเนี่ยเขาเลยพามาดูก่อนสถานที่ฝึกงานในอนาคตหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ต้องขอบคุณอิงเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยที่ทำให้พวกสลิมมันดิ้นได้อย่างไม่หยุดยั้งครับท่านเพราะไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยนายกอิงครับท่านแจ้งภาพลูกวิ่งเล่นหน้าทำเนียบอะไรประมาณนี้ไม่คิดว่าจะเป็นดราม่าครับท่านแล้วก็ลั่นนะเนี่ยเอ้ยแม่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมเวลาอยู่กับลูกมีน้อยครับท่านอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามต่อไปแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมดูเหมือนตอนนี้ครับท่านลิ้วล้อนะครับท่านผู้ชมอดีตลิ้วล้อของนางสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับท่านแห่งพรรคไทยสร้างไทยนะเนี่ยเอ้ยแล้วก็มีอดีตผู้สมัครสสสอบตกตัวหนึ่งเอ้ยไม่ใช่คนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เริ่มออกมาแล้วครับท่านหลังจากที่ตอนนี้สุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับท่านผู้ชมผมก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าพรรคของตัวเขาเองตอนนี้มันอยู่ฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลครับท่านแต่อันนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยสสสอบตกฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มโดยลั่นว่าแบบนี้นะเนี่ยอย่าให้ต้องลงถนนเว้ยเฮ้ยธันวาซึ่งเป็นชื่อคนนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ชื่อเดือนแต่อย่างใดเฮ้ยธันวาจำได้ไหมหน้าเนี่ยฉันหน้าถามอะไรล่ะจ๊ะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ธันวานะครับท่านผู้ชมส่วนผมนี่ก็ต้องพฤศจิกาไงครับท่านโดยนายธันวาลั่นนะเนี่ยอย่าให้ต้องลงถนนถ้าเกิดรัฐบาลชินวัตรนะเนี่ยแน่จริง ให้เขมรแถลงยอมรับว่าเกาะกูดเป็นของใครนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วมีหน้าที่ต้องไปทำตามมันไหมจ๊ะไม่มีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการคุยโวต่อครับท่านแต่ถ้าเกิดไม่มีปัญญาอะไรประมาณนี้ตัวมันเองจะลงถนนไล่แน่นอนนะครับท่านไม่ต้องมาขู่หลอกถามทำไมว่าเนี่ยพักตัวมันเองยังเอาตัวไม่ค่อยรอดเลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วถ้าเกิดไปม็อบมึงจะไปม็อบไหนวะเนี่ยน่าจะเป็นม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้สุดท้อกันเลยทีเดียวครับท่านอ้างว้างไม่หยุดไม่ยั้งนะเนี่ยตอนนี้มันก็ไปบุกทำเนียบไม่รู้ว่าเฮ้ยโดนคอฟอไล่หรือยังนะครับท่านผู้ชมสาเหตุก็เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคอฟอไม่ได้เป็นผู้คุมคอฟอนะครับท่านถ้าผมได้เป็นนี่มึงเอ้ยมันเลยมึงถามยังไงจ๊ะเนี่ยสลายม็อบนะครับท่านผู้ชมถามสลายทำไมจ๊ะเฮ้ยมันกาลีบ้านกาลีเมืองนะครับท่านผู้ชมมันเป็นม็อบอับปีจังไรอะไรประมาณนี้ตามที่ประชาชนบอกออกมาหรือเปล่าอยากจะเดินไปอีกแล้วถามเดินไปไหนนักหนาเดินไปให้เขาใจเย็นๆกันนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยเดือดไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมกับทนายตั้มครับท่านมีการท้าเดิมพันกันนะเนี่ยจะกินฉี่71แก้วเฮ้ยหากใครแพ้ในเรื่องประเด็นเงิน71ล้านของเจ๊อ้อยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทนายตั้มเป็นอย่างไรต่อจ้าดูเหมือนว่าตั้มตอนนี้นะครับท่านผู้ชมจะเงียบหายเป็นพิเศษครับท่านไม่ค่อยออกมาหิวโหยอะไรวะเนี่ยกระหายสื่อเหมือนแต่ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการฉะไปตรงนั้นฉะไปตรงนี้ฉะไปยังสื่อมวลชนนะครับท่านผู้ชมรวมถึงผู้ประกาศข่าวครับท่านซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคุณพุทธอภิวรรณแห่งช่อง8แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าทีนี้เขาก็จัดให้ตั้มอย่างเต็มๆนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็พุทธอภิวรรณนะครับท่านผู้ชมได้ทำการยกแก้วขึ้นมาครับท่านแต่เป็นแก้วใสนะเนี่ยแล้วก็ข้างในเป็นน้ำสีเหลืองๆเฮ้ยไม่รู้ว่าเป็นฉี่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเนี่ยซ้อมกินไว้ก่อนเลยซ้อมกินไว้ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงทนายตั้มหรือเปล่าครับท่านเพราะเป็นอย่างไรจ้าโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าจะไล่ทางไปแล้วครับท่านเล่นกับใครไม่เล่นนะเนี่ยโผล่มาเล่นกับสนธิแต่ตอนนี้ตัวตายตัวแทนมาแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากสนธิลิ้มทองกุลโผล่ลั่นนะครับท่านผู้ชมประกาศท้าลบเปิดศึกทนายเดชาจุกรูจุกรูแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าทนายเดชาหมอบหรือเปล่าเฮ้ยตอนแรกหมอบนะครับท่านผู้ชมตอนแรกเฮ้ยไอเราฟังนะเนี่ยเฮ้ยสนธิลิ้มทองกุลต้องเสร็จแน่เลยนั่นเนี่ยทนายเดชาเดี๋ยวเขาเอาคืนแน่เลยถามทางไงต่อจ้าเฮ้ยทนายเดชาก็เสียงอ่อยนะเนี่ยเฮ้ยผมไม่ได้จะมีเรื่องกับใครนะเนี่ย ผมแค่ไลฟ์สดตามภาษาของผมมีการกินไวน์อะไรอย่างนั้นอย่างนี้บางทีมันก็อาจจะเป็นแค่คอนเทนต์ก็ได้ที่ผมพูดเพื่อให้อะไรวะท่านผู้ฟังมาเพื่อความสนุกสนานนะครับท่านผู้ชมโดยอ้างนะครับท่านบอกนั่นเนี่ยช่องผมเป็นช่องกินไวน์และไม่ใช่ช่องกินเยี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ครับท่านทนายเดชาได้ทำการลั่นนะเนี่ยโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยใครจะแฉก็แฉออกมาเลยไม่มีการกลัวแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ลั่นว่าตัวเองนั้นเนี่ยไม่เคยติดคุกนะครับท่านไม่เคยโกงแบงค์ไม่เคยอะไร20ล้านอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าทีนี้ก็น่าจะโดนสนธิลิ้มทองกุลเอา แฉกลับอย่างดุเดือดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจทนายเดชามาแล้วจ้าหลังจากตั้งหลักอยู่วัน2วันนะครับท่านผู้ชมแฉเลยเว้ยเฮ้ยสนธิเอาให้เต็มที่อะไรประมาณนี้ทนายเดชาเดือดท้าลั่นครับท่านนายสนธิลิ้มทองกุลอยากจะพูดอะไรนี่เนี่ยพูดมาเลยไม่มีอะไรที่ผมต้องกลัวแต่ อะไรวะเนี่ยแค่เมาอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เงินที่ไปซื้อนี่ก็คือเงินตัวเองครับท่านไม่ได้ไปขอใครไม่ได้ไปโกงใครอะไรประมาณนี้ทนายเดชาก็จะย้ำประเด็นนี้อยู่เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยผมเป็นทนายความมาเนิ่นนานเหลือเกินแล้วก็ผมไม่เคยติดคุกด้วยนะเนี่ยผมไม่เคยโกงใครครับท่านไม่เคยโกงบงโกงแบงค์อะไรประมาณนี้ไม่เคยติดคุก20 ปีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแบบนี้มันตีวัวกระทบคาดหรือเปล่าวะเนี่ยผมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปโดยทนายเดชานะครับท่านผู้ชมลั่นกลัวซะที่ไหนครับท่าน หลังจากสนธิบอกนะเนี่ยที่แท้ก็พวกเดียวกับทนายตั้มเห็นออกสื่อนะเนี่ยมาปกป้องทนายตั้มและเดชาเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเอ้ยแฉมาเลยว่าเฮ้ยมีข้อมูลอะไรแฉมาให้หมดนะเนี่ย แล้วเป็นอย่างไรต่อไปทีนี้ก็ไม่รู้แล้วนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านเดือดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวลั่นว่าเนี่ยช่องของทนายเดชาเนี่ยเป็นช่องกินไวน์นะครับท่านผู้ชมส่วนช่องกินเยี่ยวนะเนี่ยถ้าเกิดจะชอบดูก็ต้องไปดูอีกช่องนึงอะไรประมาณนี้เฮ้ยแบบนี้นะเนี่ยหมายถึงคุณสนธิลิ้มทองกุลหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นสื่ออาวุโสเลยนะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อสำหรับทนายเดชาทีนี้ก็เสียงแตกนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ประชาชนเสียงแตกเป็น 2-3 เสียงแล้วครับท่านบ้างก็ลั่นนะเนี่ยเชียร์ทนายเดชาแล้วเว้ยเฮ้ยกูเปลี่ยนใจแล้วบ้างล่ะจ้าบ้างก็เชียร์สนธิเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมแฉทนายเดชาออกมาเยอะๆทนายเดชาก็บอกว่าเนี่ยมีปัญญาแฉอะไรก็แฉออกมาให้หมด ไม่ใช่แฉไม่ใช่บอกธรรมดานะครับท่านผู้ชมถึงกับขั้นท้ากันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมเอาเลยเอาให้เต็มที่ครับท่านแล้วเต็มที่จะได้ไปถึงตรงไหนจ้ะเนี่ยอันนี้ก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมต้องติดตามครับท่านเดี๋ยวจะมาเป็นซีรีส์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ผมก็ยังชั่งใจอยู่นะครับท่านผู้ชมกูจะเชียร์ใครดีว่าระหว่างศึก2คนนี้ก็ไม่อาจบอกได้แต่ทนายตั้มอาจจะต้องซ้อมดื่มเยี่ยวพังๆก่อนหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าอันนี้คือสินค้าครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้หรือว่าสแกนในเขียวๆตรงนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมเข้าแอปพลิเคชันไลน์ครับท่านขนมไอ้อะไรวะขนุนอบกรอบ300 กรัม150 บาทครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบ170 กรัม150 บาทครับท่านถั่วตุ๊บตับนะเนี่ย100 บาทขนมข้าวโอ๊ตอะไรวะข้าวโอ๊ตอัดแท่ง100 บาทนะครับท่านผู้ชม Nut View โนสลิมคือเสื้อครับท่าน400 บาทพร้อมส่งขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโอ้ยก็มาเริ่มเนื้อหาข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมโอ้ยโดยวันนี้ทนายเดชาเดือดเป็นพิเศษครับท่านหลังจากที่ใช่เว้ยเฮ้ยได้ไปเห็นนะครับท่านผู้ชมจากไบค์ทูเดย์ส่งเข้าประกวดครับท่านได้มีการถามนั้นเนี่ยสนธิลิ้มทองกุลคุณเป็นตำรวจหรือไงอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมต้องตั้งเป็นประโยคคำถามครับท่านเพราะผมยังไม่อยากจะเข้าไปร่วมกับศึกนี้ถามศึกไหนวะเนี่ยระหว่างสนธิลิ้มทองกุลกับทนายเดชานะครับท่านผู้ชมมันคนละรุ่นกับผมถามคนละรุ่นยังไงจ้าโอ้ยสนธินี่เขาเป็นสื่อใหญ่นะครับท่านผู้ชมไอ้ผมมันสื่อตัวเล็กๆครับท่านก็ได้แค่สื่อไปเล็กน้อยถึงปานกลางแค่นี้พอเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้บานปลายไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยเรื่องม็อบนี่ก็ยังคงเป็นที่ถามไถ่อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากคปทนั้นเนี่ยม็อบกาพีครับท่านคนมีไม่ถึงร้อยยิ่งกว่าคนคอยรถเมล์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยบรรดารถเมล์แถวๆนั้นนะเนี่ยระวังนะเว้ยเฮ้ยถามระวังยังไงจ้าเดี๋ยวพวกมันอาจจะยกขโยงครับท่านทำเป็นเดินผ่านนั้นเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อ คนรอรถเมล์อยู่ประมาณ100-200 คนนะครับท่านผู้ชมสมมุติว่าเยอะแบบนี้นะเนี่ยแต่ว่า น่าจะเยอะกว่าม็อบมันด้วยครับท่านอาจจะมีการเดินนะเนี่ยเดินผ่านไปรถเมล์แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยถ่ายไว้เฮ้ยปึ๊บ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 เพื่ออะไรจ้าเห็นไหมเนี่ยม็อบเราคนเยอะนะครับท่านผู้ชมแล้วคนเยอะไหมจ้าตามหลักความเป็นจริงโอ้ยถ้าเกิดแบบนี้เรียกว่าเยอะนะครับท่านผู้ชมเซเว่นแถวบ้านผมนี่เขาเรียกว่าม็อบกันเลยทีเดียวครับท่านหน้าเคาน์เตอร์อะไรว่าเนี่ยที่จะทำการจ่ายเงินกลับบ้านไปหรือยังจ้าคปท.หลังจากประกาศคุยโตคุยโวโอ้อวดนะครับท่านผู้ชมลั่นว่าเฮ้ยจะนอนขวางทำเนียบนะเนี่ยจะนอนอยู่ที่ทำเนียบครับท่านถ้าเกิดสมมุติตั้ง กิติรัตน์ ณ ระนองอะไรประมาณนี้เป็นประธานบอร์ดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มันก็อวดโอนะครับท่านอ้างว่าเนี่ยมายื่น 200,000 ไม่ใช่ 20,000 รายชื่อนะครับท่านผู้ชมยื่นทำไมจ้า 20,000 รายชื่อยื่นเพื่อคัดค้านอะไรประมาณนี้ในการตั้งบอร์ดนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าโอ้ยสภาพมันไม่น่าจะเรียกว่าม็อบได้นะครับท่านผู้ชมน่าจะเรียกว่าหมอบครับท่านแถวบ้านผมนะเนี่ยเป็นอย่างไรต่อจ้า หมาตีกันยังเยอะกว่านี้เลยนะครับท่านผู้ชมทั้งที่มันมากันเป็นฝูงเลยนะเนี่ยแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับม็อบเว้ยเฮ้ยอันนี้หมายถึงว่าสุนัขข้างบ้านนะครับท่านผู้ชมว่ามันออกมาเห่าอย่างนั้นมันออกมาเห่าอย่างนี้เว้ยเฮ้ยแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้มันก็ไม่ตีกันสักทีนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายครับท่านโดนอะไรวะเนี่ยสาดน้ำนะครับท่านผู้ชมหมาก็เพ่นไปอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอ้ม็อบนี้ครับท่านก็ต้องติดตามนะเนี่ยโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยคุยโม้คุยโตคุยโวโอ้อวดนะเนี่ยจะประกาศนอนทำเนียบนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วมันจะอยู่ได้นานไหมจ๊ะอยู่ได้นานนะครับท่านผู้ชมถามสำหรับม็อบหรือเปล่าหรือว่าอายุ ว่ะ ใช่เฮ้ยอยู่ได้นานนะเนี่ยสำหรับม็อบหรือว่าอายุคนที่มาม็อบวะเนี่ยเพราะทำไมจ้ะเนี่ยแต่ละตัวแก่ๆทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านหลังจากผมเข้าไปสอดแนมนะเนี่ยตอนนี้มันเริ่มใช้แบบนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าหลังจากผมค่อนแคะมันหรือเปล่าเว้ยเฮ้ยอะไรว่ามึงคปท.นะเนี่ยนักศึกษาปฏิรูปประเทศภาษาส้นตีนส้นมืออะไรวะเนี่ยหน้าตาแต่ละคนนะครับท่านผู้ชมหย่อนคอยครับท่านมึงไม่เคยใช้เหรอเนี่ยรอยัลปารีสคุณค่าที่คุณคู่ควรการนิยุ่งการนิเย่หัดใช้ซะบ้างแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเขาก็ออกมาแก้ข่าวนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยคณะคปท.การศึกษาอะไรวะเนี่ยนักศึกษาปฏิรูปประเทศอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญว่าเฮ้ยสามารถศึกษาได้จนวันตายอะไรประมาณนี้แล้วมันเป็นอย่างไรต่อไปจ้า มันก็ไม่เหมาะสมนะครับท่านผู้ชมเอาคำว่านักศึกษามาเคลมใช้อะไรประมาณนี้หวังจะได้มวลชนเพิ่มครับท่านสุดท้ายได้เพิ่มไหมจ้าไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านขณะเดียวกันนะเนี่ยตอนนี้ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อครับท่านออกมาชี้เปี้ยงนะเนี่ยมุกที่ฝ่ายขวาแพ้เลือกตั้งบ่อยๆนะเนี่ยมันมักจะใช้มุกโจมตีเพื่อไทยตลอดคือเรื่องคอร์รัปชันแล้วก็ชาตินิยมอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้เรื่องเกาะกูดก็ยังคงเป็นประเด็นคาราคาซังนะครับท่านผู้ชมทั้งที่เขมรนี่ก็ยังไม่ได้มีการเคลมอะไรประมาณนี้ครับท่านเฮ้ยแล้วทำไมสมัยตอนอภิสิทธิ์อยู่นั้นเนี่ยทำไมไม่ยกเลิกไปวะเนี่ยเฮ้ยแล้วทำไมตอนประยุทธ์อยู่ทำไมไม่ยกเลิกไปสำหรับ MOU 44 อะไรประมาณนี้ประยุทธ์มันก็ส่งประวิตรนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าไปเจรจาครับท่าน เฮ้ยแต่ไม่รู้มันจะเดินถึงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม
ไอ้อ๋อเนี่ยไปกูจะไปเจรจา MOU
ถาม MOU อะไรของมึงหาป้อมบอกกูมาเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ
บอกใครบอกสามารถแบบสามารถไปแล้วคืออยากจะเป็นเบอร์หนึ่ง
มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมประวิตรตอนก่อนเห็นทำท่าโตะอะไรว่าตบโต๊ะนะครับท่านเห็นแต่ก่อนถนัดกับการเกาะโต๊ะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไม่มีนะครับท่านผู้ชมลั่นนั้นเนี่ยเกาะกูดต้องเป็นของไทยแล้วเกาะกูดเป็นของใครวะเป็นของไทยอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม มันก็จะมีไอ้พวกหอกหักสักกระเบือครับท่านออกมาตีข่าวอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องเกาะกูดตอนนี้ดูเหมือนว่าจะปั่นไม่ค่อยขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เรื่องนี้ผมขอฟันธงเพิ่มไปอีกเรื่องนึงครับท่านเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องทักษิณชั้น14นะครับท่านตอนนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มต้านทักษิณนั้นเนี่ยจะออกมาคืนเคงเป็นพิเศษกันเลยทีเดียวแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเพราะว่านายกทักษิณนั้นเนี่ยแค่เคยมาซื้อลูกหยีฉาบลูกหยีกวนของผมแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจะได้เห็นติดคุกไหมจ๊ะได้เห็นนะครับท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นสลิมแห้วครับท่านเรื่องนี้ไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวเพราะอะไรจ๊ะ ไปรับรู้เรื่องอะไรบางอย่างมานะครับท่านผู้ชมมันเป็นจุดๆอะไรประมาณนี้ก็พูดไม่ได้อีกครับท่านเดี๋ยวจะซวยได้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยตอนนี้ก็ต้องให้นายกอิงทำหน้าที่นี้ไปก่อนถามทำหน้าที่อะไรจ้าทำหน้าที่ให้สลิมมันดิ้นไปวันๆนะครับท่านพาลูกมาเล่นในทำเนียบแม่มึงสลิมก็หนักหัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่สลิมทั้งหมดนะครับท่านพามาเล่นแบบนี้เหมาะสมหรือไม่อะไรประมาณนี้มันก็เสือกไปทุกเรื่องนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนะเนี่ยจะต่อกลับไปครับท่านเนี่ยพาลูกมาวิ่งเล่นทำไมอ๋อฉันพาลูกวิ่งเล่นเพื่อให้ควายมันถามนะเนี่ยเพื่อให้ควายมันงงอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีโดยตอนนี้ณัฐวุฒิใสยเกื้อครับท่านชี้นะเนี่ยมุกที่ฝ่ายขวาแพ้เลือกตั้งใช้โจมตีเพื่อไทยตลอดคือเรื่องคอร์รัปชันแล้วก็ชาตินิยมแต่ไม่สามารถทำอะไรรัฐบาลเศรษฐาแพทองธารได้แล้วก็ยังออกมายืนการนะครับท่านผู้ชมอย่างไรเสียนะเนี่ยไอ้ม็อบที่จะมีในวัยนี้หรือไม่วัยนี้นะครับท่านผู้ชมอย่างไรเสียเสียอะไรจ้าอย่างไรเสียก็ไม่มีการจุดติดนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ผมอยากจะให้ณัฐวุฒิใสยเกื้อนะเนี่ยเข้าไปตรงนั้นเหลือเกินถามเข้าไปตรงไหนวะเนี่ยคุมม็อบนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดนายกอิงนะเนี่ยตั้งคุมม็อบมันเลยครับท่านเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ย ก็จะต้องเอาเวทีปราศัยนะครับท่านผู้ชมไปล้อมไอ้ม็อบนี้ครับท่านแล้วก็เยาะเย้ยถากถางมันนะเนี่ยดูถูกนะครับท่านผู้ชมต้องดูถูกมันด้วยว่าเฮ้ยเพราะถ้าเกิดดูผิดนะคนมันต้องเยอะอันนี้เราดูถูกแล้วคนมันน้อย เฮ้ยไอ้ม็อบมึงมีคนแค่นี้เองเหรอวะเนี่ยกลับบ้านไปซะเหอะแต่ละคนนะเนี่ยหน้าตาก็หย่อนคล้อยก้านนะเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นนักศึกษาปฏิรูปประเทศนะเนี่ยเอาปฏิรูปประเทศเนี่ยไปปฏิรูปหน้ามึงก่อนดีหรือไม่อะไรประมาณนี้โอ้ยแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าทีนี้เราก็ต้องกั้นคอกให้มันนะครับท่านผู้ชมโดยสถานที่ที่เหมาะสมกับไอ้พวกม็อบหอกหักสักกระเบือนี้ก็คือคอกวัวครับท่านถามทำไมจ้าเนี่ยเฮ้ยควายจะได้มาอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มีคนส่งหญ้าไปหลายตันกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ก็ไม่รู้ว่าม็อบไหนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม กูก็งงไงพวกนี้เหลือเกินกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยไอ้พวกอัปปีจังไรนะเนี่ยหลังจากออกมาลั่นเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดรัฐบาลชินวัตรนะเนี่ยแน่จริงให้เขมรแถลงยอมรับว่าเกาะกูดเป็นของใครอย่าให้ต้องลงถนนกูว่ามึงไม่ต้องเห่าไม่ต้องหอนดีกว่าถามทำไมเหรอจ๊ะเนี่ยอยากลงถนนก็ต้องลงเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้รู้หรือไม่นะเนี่ยทั้งผมแม่พี่สาวไม่ใช่พี่สาวกูไม่มีน้องสาว2คนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พ่อของผมนั้นเนี่ยรวมถึงคนในซอยทุกคนกันเลยทีเดียวถามยังไงจ๊ะลงถนนกันหมดนะครับท่านผู้ชมถามลงถนนไปม็อบหรือไม่ ลงถนนไปซื้อโจ๊กครับท่านในการใช้ชีวิตประจำวันอะไรประมาณนี้ผมได้ทีผมก็เข้าไปสัมภาษณ์เลยครับท่านเนี่ยคุณพี่ไม่คิดจะไปบ้างเหรอเนี่ยเราบรรดาม็อบนะเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดรักชาติก็ต้องไปม็อบมันนะแล้วถ้าเกิดไม่รักชาตินอนอยู่บ้านอะไรประมาณนี้เท่ากับไอ้พวกขายชาติขายแผ่นดินเป็นอย่างไรต่อ ก็ปล่อยให้มันบอกไปสิไอ้พวกหอกหักสักกระเบือนี้ก็ทำได้แค่นี้แหละเห็นไหมเนี่ยเห่ามาปีกว่าแล้วแล้วยังไงต่อคุณพี่เห่ามาปีกว่าแล้วคนก็ยังมีแค่นี้นะเนี่ยและไอ้ตัวที่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเดือนสิงหาจะจบแล้วนายกอิงเนี่ยเดี๋ยวเดือนสิงหาม็อบจะมาเยอะเหลือเกินเดี๋ยวเดือนตุลาจบแล้วเว้ยเฮ้ยทั้งอิงทั้งทักษิณตอนนี้เป็นอย่างไรเลื่อนเดือนแล้วนะครับท่านเลื่อนไปพฤศจิกาเว้ยเฮ้ยพอถึงพฤศจิกาเป็นอย่างไรมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็ต้องนับถือครับท่านโดยพวกนี้นี่หน้ามันหนานะครับท่านผู้ชมโอ้ยไม่รู้ว่าแอดด้าจะทำอะไรมันได้หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจใบหน้าหยับหนาตากระเบื้องนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็แนะนำเว้ยเฮ้ยบรรดาพวกที่อยากจะออกมาม็อบนะเนี่ยออกมาให้อย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวครับท่านไม่รู้ว่าจะแหลงผือกับมันดีส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเจ๊ฟองอัญชลีครับท่านก็ไม่ทราบว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยหลังจากตอนนี้ไม่ค่อยปรากฏตัวที่ม็อบคปทเลยแต่ก็ยังมีประเด็นอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมออกมาฉะนายกอิงอย่างนั้นออกมาซัดนายกอุ้งอิงอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าไอตัวผมก็นั่งนึกครับท่าน แหมเจ๊ปองนี่แกสุดยอดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเฮ้ยแต่ผมนะเนี่ยอันนี้เรื่องของผมแล้วครับท่านโดยถ้าเกิดผมเป็นใครบางคนนั้นเนี่ยผมก็จะต้องมองย้อนกลับไปว่าเฮ้ยตอนกูอายุ37 38เท่าเขานี่กูกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ยแล้วอุ้งอิงทำอะไรอยู่เอ้ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้สลิมกรีดครับท่านรับไม่ได้ว้ายตายแล้วมีการขึ้นโปสเตอร์นะครับท่านผู้ชมขึ้นป้ายอะไรประมาณนี้ปราบปรามระบอบทักษิณเวอร์ชัน3ปราบปรามระบอบทักษิณเวอร์ชัน4เวอร์ชัน5แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้โหดูใบหน้าแต่ละคนนะครับท่านผู้ชมไม่น่าจะปราบปรามอย่างอื่นได้ครับท่านน่าจะปราบปรามพวกมึงเองก่อนเลยทีเดียวนะเนี่ยหน้าแต่ละตัวยังกับคนเถื่อนนะครับท่านผู้ชมคำพูดเป็นโลตอนโชว์ไม่ถึงขีดกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรส่วนตอนนี้นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ซึ่ง จัดการเลือกตั้งไม่สำเร็จนะครับท่านผู้ชมก่อนไปมุดอยู่กับประชาธิปัตย์ครับท่านวันนี้โผล่หัวกระบาลเสลอฟาดนายกอิงนั้นเนี่ยจบรัฐศาสตร์จุฬาจริงหรือหลังแถลงปม MOU 44 อะไรพวกนี้โดยพวกออกหักสักกระเวนนี้มันก็จะเก่งนะครับท่านผู้ชมเก่งตอนไหนจะเนี่ยเก่งตอนที่มันเป็นอดีตไปแล้วนะครับท่านอดีตกกต.อดีตสสประชาธิปัตย์ไม่ใช่ว้ายตายแล้วตายแล้วมันยังไม่ได้เป็นสสมันยังเป็นสสสอบตกอยู่นะครับท่านผู้ชม อดีตผู้สมัครสสประชาธิปัตย์สุดท้ายไปไม่รอดเว้ยให้สอบตกอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวย้ายไปอยู่กับเสรีพิสุทธิ์เป็นอย่างไรอีกจ้า ไม่พอที่มันจะได้เข้าสภานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ต้องออกมาเก่งหน้าโซเชียลกันก่อนครับท่านส่วนตอนนี้เรื่องของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับท่านผู้ชมสนธิลิ้มทองกุลครับท่านหลังจากชูวิทย์ฝากสันทนะนะเนี่ยให้มาบอกคุณสนธิหน่อยเว้ยเฮ้ยว่าชูวิทย์ขอโทษนะเนี่ยวันนี้มาแล้วจ้าสนธิลิ้มทองกุลครับท่านหลังจากทนายเดชาเปิดศึกนะเนี่ยเตรียมเปิดศึกแล้วเว้ยเฮ้ยท้ามีอะไรจะแฉก็แฉมาเลยแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวแล้วสนธิลิ้มทองกุลรับคำขอโทษชูวิทย์ลั่นลืมไปหมดแล้วไม่โกรธอะไรพร้อมอวยพรขอให้หายไวๆแล้วก็ได้ข่าวว่าคุณชูวิทย์อยากจะเข้ามาขอโทษผมด้วยตัวเองคุณมาได้แต่คุณไม่ต้องมาขอโทษผมมาเพื่อให้ผมกอดผมจะกอดคุณให้แน่นๆเพราะคุณเป็นรุ่นน้องของผมผมจะกอดคุณให้แน่นที่สุดและขอให้หายวันหายคืนหายไวๆมีอะไรที่จะช่วยได้ก็จะช่วยแต่อย่างเต็มที่ยินดีต้อนรับคุณชูวิทย์พี่ซึ่งก็คือสนธิพี่ไม่เคยโกรธเองเลยและพี่ขอโทษด้วยหากทำสุดซอยและก็ทำให้ชูวิทย์เดือดร้อนนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ออกมาจากสนธิลิ้มทองกุลครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์มาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งครับท่านคนดีๆแบบนี้หาได้ยากนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มีแต่ฮีโร่ที่เป็นฮีลวงนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่านะเนี่ยออกมาเห่าหอนเรื่องนั้นออกมาเห่าหอนเรื่องเกาะกูดแบบนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะก็ไม่เป็นอะไรนะครับท่านผู้ชมเกาะกูดมันก็ยังเป็นของไทยอยู่เหมือนเดิมครับท่านและพวกนี้ก็เพิ่งมาเพ่นพ่านตอนนี้นะครับท่านผู้ชมประยุทธ์มันอยู่ตั้งนานไม่เห็นออกมาเรียกร้องบ้างก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีฉะนั้นพวกมึงตกต่ำต่อไปหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่นี้แอดไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อมาได้อร่อยทันทีครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน